ใช่ไหมที่เราจะต้องไป finding หามานะครับอันนี้พูดในเรื่องใกล้ตัวนะครับนะแต่ทีนี้การไปหาพยานหลักฐานไอ้พวกนี้นะครับมาเพื่ออะไรเพื่อสื่อถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว นะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว ผ่านมาแล้วนะแล้วมันมีหลักเราจะต้องมีหลักฐานประกอบว่าเขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้จริง ใช่ไหมนะครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าลักษณะถ้า apply ก็คือมันเป็นลักษณะของการพยานหลักฐานนี่แหละแต่ทีนี้ไอ้พยานหลักฐานตรงเนี้ยนะครับนะ ถามว่าทำไมเอ๊ะมันจะต้องมาเรียนด้วยวะไม่ต้องเรียนเราก็รู้นี่นะครับ คืออันเนี้ยเราจะ apply ขึ้นไปอันเนี้ยจากคดีปกตินะเราสงสัย suspect ว่าแฟนเรามีกิ๊กหรือเปล่าแต่ทีนี้ถ้าเรานะไปเราใช้พยานหลักฐานไปมากกว่านั้นเช่นเราสงสัยว่าสมมติอีกหน่อยเราเป็นปลัดเราเป็นตำรวจใช่ไหมเราสงสัยว่าเอ้ยไอเนี่ยมันจะทำผิดกฎหมายหรือเปล่าเช่นเอ๊ะมันไปทำร้ายคนหรือเปล่า นะครับนะมีคนมาบอกว่าไอเนี่ยไปทำร้ายคนไปต่อยคนขับรถชนคน ใช่ไหมถามว่าเราในฐานะที่ เป็นคนที่ enforce กฎหมายเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานรัฐเนี่ยนะครับนะ หรือประกอบอาชีพทางกฎหมายเนี่ยเราไปเห็นตอนมันทำไหม no เราไม่มีทางเห็นตอนมันทำเราไปถึงเราเจออะไรบ้างเช่นเขาบอก สุภาพรนะครับรับแจ้งที่เกิดเหตุมีรถชนกันสุภาพรไปละไปถึงสุภาพรเห็นอะไรคนนอนอยู่นะสลบอยู่นะเลือดอาบเลยรถมีรอยชนถามว่าตอนนี้เราเห็นมันชนกันไหมเราไม่เห็นหรอกแต่สิ่งที่เราจะบอกได้ว่าเอ๊ะมันชนกันหรือเปล่าใช่ไหมเราก็ต้องไป finding หาพยานหลักฐานต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตเพื่อบอกว่าในเหตุการณ์นั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสุภาพรต้องไป finding หาอะไรบ้างนะครับหนึ่ง นะในเทคโนโลยีสมัยใหม่นะอาจจะต้องไปหากล้องวงจรปิดเอ๊ะมันชนกันหรือเปล่าเอ๊ะส่วนกล้องวงจรปิดบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่ชัดเท่าไหร่ใช่ไหมไกลๆรีบๆรัฐบาลก็มีให้ไม่หมดใช่ไหมมันบางทีมันต้องไปขอนะครับของเอกชนนะตามห้างร้านต่างๆที่เขาติดเอาไว้หน้าร้านอย่างเงี้ยนะมันก็คุณภาพก็ไม่ค่อยดี ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปขอเขาเขาให้หรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะเขาเป็นเจ้าของ ใช่ไหมสอง ต้องไปทำอะไรอีกอะไปหาคนแถวนั้นน่ะที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอยู่แถวนั้นน่ะเอ๊ะคุณเห็นไหมเป็นยังไงรถชนไหมถามใครอีกไปหาเพื่อนมัน เพื่อนในคนถูกชนคนโดนรถชนใช่ไหมอย่างเงี้ยนะฮะไปถามเขาว่ามันขับเร็วไหมนะใคร พุ่งใส่ใครกระโดดใส่รถหรือ เขาเดินข้ามถนนอยู่ดีแล้วคุณไปชนเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วต้องไปหาหลักฐานเพื่อมา สัมพันธ์กับข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทีนี้การหาพยานหลักฐานตรงนี้นะครับนะถ้ามันเกิดขึ้นในความเป็นจริงเนี่ยนะ อาจารย์มันก็ง่ายๆนี่นะมันก็ไปหาไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาเรียนเลยนะครับนะคนทั่วไปก็คิดได้ปะนะครับทีนี้มันไม่อย่างนั้นนะสิก็คือ ไอ้การหาพยานหลักฐานเนี่ยมันไม่ได้อยู่ๆว่าเราอยากจะไป ขอหรือว่าไป เอามาได้ก็ไปเอามาได้เลย นะเกิดบางคนที่เขาครอบครองพยานหลักฐานอยู่เขาไม่ยอมให้ขึ้นมาจะทำยังไงเช่นสมมุติว่าไปขอบอกเจ้าของร้านขายของชำเนาะไปขอกล้องวงจรปิดหน่อยช่วงที่รถมาชน มาฮื้อนะ ถามว่าเขาทำได้ไหม นะครับมาฮื้ออย่างเงี้ยก็มีปัญหานะไปถามคุณป้านะครับที่เขาอยู่ขาย ของอยู่ข้างทางใช่ไหม นะถามป้าเห็นเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับป้าเกิดกลัวนะครับไม่อยากไปยุ่งในกระบวนการยุติธรรมใครก็ไม่อยากยุ่งใช่ไหม บ่อู้บ่อู้บ่อู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งป้าช่วยนะครับให้ปากคำหน่อยได้ไหมไม่เห็นไม่รู้ไม่เห็นแต่จริงคือเห็นอะไรเงี้ยนะครับมันก็หลายอย่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของกฎหมายพยานหลักฐานเนี่ยนะครับมันจะเรียนหลักเกณฑ์นะครับนะการเสาะแสวงหาพยานหลักฐานภายใต้กรอบที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรกรอบในสิ่งที่เกี่ยวกับข้องกับ ความผิดใช่ไหมนะครับที่เกี่ยวข้องนะต้องเกี่ยวข้องก่อนอันแรกนะ บีบประเด็นให้ได้ก่อนว่าอะไรมันเกี่ยวข้องกับความผิดบ้างสองเราจะเรียนถึงวิธีการ แสวงหาพยานหลักฐานว่า เราจะมีวิธีการในการแสวงหาพยานหลักฐานยังไงมันจะมีกฎเกณฑ์ของกฎหมายที่เขาบอกเอาไว้ซึ่งเราจะต้องทำให้มันถูกต้องตามเกณฑ์นะครับคือถ้าไปแสวงหาแล้วมันไม่ถูกต้องตามเกณฑ์อย่างเงี้ย มันก็ไปใช้ไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า ไปถามป้าป้าเห็นเหตุการณ์ไหมหันแต่บบอกเนี่ย นะเราเกิดอารมณ์ขึ้นนะเพราะว่าคนที่ถูกชนเป็นญาติพี่น้องเราเนี่ยเราไปกระชากคอเสื้อป้านะป้าจะบอกบอกเนี่ยป้ากลัวแล้วเลยบอกเนี่ยมันเราก็ต้องมาดูกฎเกณฑ์ว่าเอ๊ะกฎหมายเขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ยังไงบ้างว่าเรามีวิธีการในการเค้นยังไงที่มันชอบด้วยกฎหมายบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม นะครับนะอย่างสมมติอีกหน่อยวรการเป็นปลัดอย่างเงี้ยเป็นตำรวจนะไปจับคนร้าย นะครับคนร้ายบอก ไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยแต่จริงรู้เห็นอย่างเงี้ยหรือคนร้ายเป็นเจ้าของกล้องนะอย่างเงี้ย เฮ้ยขออนุญาตรบกวนขอหน่อยไม่ให้ของเรามีอะไรเปล่าเนี่ยว่าการจะไปซ้อมมันได้ไหม ให้มันให้มาอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ต้องเรียนกฎเกณฑ์ตามกฎหมายที่มันวิธีการได้เพราะว่ามันหลายครั้งเลยนะไปได้พยานหลักฐานมาโดยไม่ใช่วิธีการทำกฎหมายกำหนดอย่างเงี้ยแล้วมันเกี่ยวข้องกับประเด็นแห่งคดีเลยนะแพ้ชนะกันได้เลยแล้วคุณไปได้มาโดยไม่ได้ศึกษากฎหมายไม่ได้ศึกษาเกณฑ์ไอ้ฝั่งตรงข้ามมันสู้เลยบอกคุณได้พยานหลักฐานมาโดยไม่ชอบแบบเนี้ย ศาลดีดออกยกฟ้องเลยอย่างเงี้ยเยอะเลยนะเพราะนั้นเนี่ยเราจะต้องอย่างที่หนึ่งเราจะต้องดูว่ากฎหมายเนี่ยเขา กำหนดนะในการแสวงหาพยานหลักฐานเอาไว้ยังไงบ้างซึ่งสิ่งที่กฎหมายบอกเนี่ยมันก็แยกเป็น2ประเภทก็คือกฎหมายแพ่งกับกฎหมายอาญาซึ่งเป็นหลักๆประมาณนี้ นะครับในเรื่องของกฎหมายแพ่งเนี่ยนะมันก็จะเป็นเรื่องของการที่ผู้คนเนี่ยทะเลาะกันอยู่ 3-4 เรื่อง นะครับทะเลาะกันในเรื่องแรกเนี่ยนะโดยสรุปประเด็นเลยนะ 1,600 กว่ามาตราเนี่ยนะครับ ก็คือ เขาจะทะเลาะกันว่าใครเป็นหนี้ใครทะเลาะกันเกี่ยวเรื่องสัญญาเนี่ย สิ่งที่จะมาเช่นฟ้องสัญญากู้นะไอ้นี่บอกเอ้ยไม่คืน นะหรือไม่ได้กู้อะไรเงี้ยนะครับไม่ใช้อะไรเงี้ย ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปฟ้องเขาแต่สิ่งที่เรา จะไปฟ้องเขาเนี่ยเราก็ต้อง finding หาพยานหลักฐานต่างๆว่าเขาเป็นหนี้เราจริงซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เขาเคยทรายในเอกสารเนี่ยในอดีตอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเอาตัว document เนี่ยนะครับไปโชว์ศาลว่า มันเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะ ในการสืบ พวกเนี้ยนะฮะสัญญาต่างๆที่จะบอกว่าเขาเป็นหนี้เราอ่ะมันก็ยังมีเกณฑ์ในการ หาพยานหลักฐานรวมถึง เกณฑ์ในการที่จะเขาเรียกว่าอะไรเกณฑ์ในการที่จะนำเสนอนะครับ ตัวเอกสารนี้ต่อศาลเช่นมันอาจจะมีบอกว่าเฮ้ยเวลาสืบสัญญาพวกนี้ต้องสืบต้นฉบับเท่านั้นนะสำเนาสืบไม่ได้อะไรเงี้ยมันถ้าเอาสำเนาไปศาลก็ไม่เอาต้องเอาต้นฉบับอ้าวเกิด บ้านนั้นบ้านไฟไหม้นะครับสัญญาถูกเผาไปแล้วอ้าว จะทำยังไงเงี้ยมันก็มีเกณฑ์กฎหมายเขากำหนดวิธีทางแก้ไปให้ไอ้เรื่องพวกนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็จำว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเวลามันจะนำเสนอพยานหลักฐานเนี่ยต่อศาลเนี่ยนะฮะเพื่อให้ศาลเชื่อเราเนี่ยมันมีเกณฑ์ ยังไงบ้างเนาะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะเรียนในทางแพ่งนะ ในทางอาญานะครับนะ ก็เหมือนกันสมมตินะมีการทำร้ายร่างกายกันขึ้นมีการขโมยของกันขึ้นเราก็ต้องนำเสนอพยานหลักฐานต่อศาลนะฮะว่า มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่งก็จะมีเกณฑ์ที่กฎหมายเขาบอกซึ่งเราจะต้องจำแล้วก็ทำความเข้าใจในเกณฑ์นี้ให้ได้นะครับซึ่งตอนนี้พูดแล้วมันดูเหมือนยากแต่เราค่อยๆไปทีละ step step นะวันนี้มันพูดภาพรวมเฉยๆนะครับมันจะดูเหมือนยากนี่ทำไมมันดูเยอะดูยากอะไรเงี้ยจริงไม่ยากหรอกครับมันเนี่ยมีอยู่ไม่กี่หลักนะแล้วเดี๋ยวเราก็ <coughs> จะจากนี้ไปเรื่อยๆนะครับนะ อ่ะทีนี้นะครับ เรามาดู <coughs> ต่อ นะ หนังสือสิ่งที่ประกอบการเรียนเนี่ยก็จะขออนุญาต นักศึกษาอย่างนี้ครับก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้วก็กฎหมายวิธีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ถามว่าเรื่องพวกนี้นะครับ ประมวลพวกนี้หาได้จากไหนก็ไปโหลดได้นะเข้าไปโหลดเลยพิมพ์ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอัปเดตล่าสุดใน PDF ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับอัปเดตสุดใน PDF ซึ่งไม่ว่าจะเป็นประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งวิธีพิจารณาความอาญาตรงนี้นะครับ มันก็จะเขียนในหมวดของกฎหมายลักษณะพยานเอาไว้ ถ้าวิอาญาเนี่ยก็จะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่มาตรา226ยาวไปเรื่อยๆนะครับถ้าวิธีพิจารณาความแพ่งก็เริ่มจากมาตรา87เอ๊ะนักศึกษาก็จะถามว่ามันใช้รวมกันไม่ได้อะทำไมมันจะต้องมาแยกประมวลด้วยอะนะครับ ซึ่งเด็กต้องเข้าใจว่าในการเรียนกฎหมายเนี่ยนะครับโดยหลักใหญ่ๆเนี่ยนะเราจะเรียนกฎหมายอยู่2เรื่องก็อาญาแพ่งซึ่งคิดว่านักศึกษาเนี่ยน่าจะเคยเรียนมาบ้างแล้ว นะครับซึ่ง ความต้องการในเรื่องการแสวงหาพยานหลักฐานในทางแพ่งกับทางอาญาเนี่ย มันมีความแตกต่างกันเขาก็เลยเขียนเอาไว้ในกฎหมายคนละเรื่อง ซึ่งมันเป็นลักษณะของ specific ให้มันมีลักษณะที่เป็นเฉพาะนะครับอย่างกฎหมายแพ่งเนี่ยนะฮะ เด็กจะเห็นได้ว่าตอนเด็กเรียนกฎหมายแพ่งเนี่ยนะครับอะไรอะไรก็ให้ทำเป็นหนังสืออะไรอะไรก็ให้ทำตามแบบนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเวลาคุณมา สู้กันในศาลเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องทางแพ่งเนี่ยนะครับคุณจะต้อง ใช้เอกสารเป็นสำคัญนะพยานเอกสารเป็นสำคัญ นะเพราะฉะนั้นเขาจะเน้นที่เอกสารเพราะกฎหมายเขาบอกให้ทำตามแบบทำตามเอกสารต้องมีหนังสืออะไรพวกนี้เนาะนะครับนะเขาจะมีกำหนดลักษณะเฉพาะไว้นะครับ ส่วนวิอาญาเนี่ยก็จะไปสัมพันธ์กับกฎหมายอาญา ซึ่งในกฎหมายอาญาเท่าที่เด็กเรียนมาเนี่ยนักศึกษาเรียนมาจะเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่า offensive คือการกระทำความผิดโดยไม่ต้องมา sign document อ่ะไม่ต้องมา sign เอกสารอะไรต่างๆใช่ไหมคุณจะไปฆ่าคนตายให้ช่วยเซ็นเอกสารไปหน่อยรับจ้างฆ่ามันไม่มีใครทำหรอกใช่ไหมมันก็ไปเห็นเหตุการณ์ก็ต้องเอาพยานบุคคลมาสืบก็จะเน้นไปที่ตัว eyewitness หรือว่าพยานบุคคล นะครับนะรู้เห็นเหตุการณ์จดจำถ่ายทอดก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นมันจะเน้นคนละแบบในเมื่อมันเน้นคนละแบบใช่ไหมหลักเกณฑ์มันคนละอย่างเขาก็เลยเขียนเอาไว้ ต่างกัน ถ้าเป็นตัวกฎหมายแพ่ง พิพาทกันในทางแพ่งเนี่ยนะทะเลาะในทางแพ่งใจศาลตัดสินเนี่ยก็ต้องไปขึ้นอยู่กับกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ถ้าคุณพิพาทกันในทางอาญาหรือทะเลาะกันในทางอาญาคุณก็ต้องไปใช้พยานหลักฐานในตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะซึ่งอันนี้เด็กไม่ต้องวอรี่นะซึ่งเกณฑ์มันเขียนต่างกันอยู่แล้วนะครับนะมันก็มีไม่กี่มาตรานะครับอันที่สองเนี่ยนะ ก็จะต้องเป็นลักษณะของ คำอธิบายกฎหมายลักษณะพยานนะอันนี้ก็ จริงๆก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยววิชาเนี้ยตอน final เนี่ยนะฮะ final หรือว่า midterm break เนี่ยนะครับเราจะให้ทำข้อสอบที่มันอยู่ในแบบฝึกหัดที่เราเรียนนั่นแหละ คือ ตอนแรกตัวกับผมเองเนี่ยก็ไม่เคยสอนมจรนะมาสอนคราวที่แล้วนะครับเป็นเทอมแรกนะก็ได้มีโอกาสปรับตัวกับพวกเราก็คือลักษณะที่จะทำให้เราเรียนสนุกได้แล้วก็เรียนพอเข้าใจง่ายเนี่ยนะครับก็คือว่าเราจะ ทำสมมุติเราสอนไป1สไลด์เนี่ยก็จะมีแบบทดสอบ1สไลด์ไม่ยากมีตัว choice ให้เลือกกขคงอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะเอาตัว choice ตรงเนี้ยไปออกเป็น final นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะนั้นเนี่ยเด็กก็ต้องพยายามติดตามเข้าเรียนตลอดเพราะนั้นเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับที่จะได้ A ในวิชานี้เพราะว่าข้อสอบอยู่ไหนอยู่ในแบบฝึกหัดที่เรา practice กันนั่นแหละ นะครับนะก็จะมีทดสอบความรู้ไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บจดจำในแบบฝึกหัดซึ่งเดี๋ยวตัวกับผมเองก็ในการจะสอนแต่ละครั้งเนี่ยก็จะให้ตัว PowerPoint นะครับเข้าไปใน LINE เด็กก็สามารถดูข้อสอบดูอะไรในนั้นได้ไม่มีปัญหานะครับนะ โอเคนะครับ นะทีนี้เรามาดูต่อ นะครับเรามาดูต่อ ทั้ง15สัปดาห์เราจะเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับ1เนี่ยเราจะเรียนเรื่อง definition หรือว่าความหมายของกฎหมายพยานหลักฐานถามว่าเอ๊ะเราเรียนไปทำไมวะความหมาย นะซึ่งหลายคนเนี่ยเวลาเรียนกฎหมายเนี่ยจะมุ่งเข้าตัวบทเลยนะฮะก็ไม่ได้เน้นไปที่ความหมาย นะในเรื่องนั้นๆนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยเราจะ เรียนความหมายเพื่อ เข้าไปรู้ถึงตัว concept นะครับว่าไอ้กฎหมายลักษณะพยานตรงเนี้ยนะครับ มันคืออะไรแล้วมันใช้ยังไงจริงๆมันก็จะเป็นลักษณะของ concept มัน มากนะครับแล้วเราก็จะเรียนในเรื่องของ type หรือว่าประเภทของพยานหลักฐาน นะว่ามีอะไรบ้างนะซึ่งโดยหลักประเภทของพยานหลักฐานเนี่ยก็จะมี พยาน เอกสารพยานบุคคลนะครับพยานผู้เชี่ยวชาญนะครับ พยานวัตถุก็จะมี4อย่าง นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเรียนว่าแบบแต่ละ ประเภทเนี่ยมันนำมาเป็นหลักฐาน ภายใต้เกณฑ์ของกฎหมายได้ยังไงบ้างนะครับอย่างเช่น เอกสารเนี่ยนะ วิธีการทำเอกสารขึ้นมาเนี่ย นะครับเวลาการจะได้มาต้องต้นฉบับไหมต้อง copy ไหม ถ้าเป็นเอกสารปลอมนะฮะ เราจะโต้แย้งเขายังไง นะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนในเรื่องของ การนำเสนอพยานหลักฐานทางเอกสารนะครับหรือว่าการหาหลักฐานทางเอกสารที่เราจะต้องมาเรียน อันที่2นะครับเช่นสมมติในเรื่องของพยานบุคคล นะครับ เวลาสมมุติว่าเรามีคดีอันนี้นะรถชนฆ่าคนตายอย่างเงี้ยนะครับเราก็ต้อง ไปถามถึงการเห็นเหตุการณ์เนาะการเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะครับไอ้พยานบุคคลเนี่ยก็มีอยู่ สองสามแบบ นะครับที่เราจะเรียนในไทยมันแบบแรกก็คือพยานที่เขาเรียกอะไร eyewitness นะครับก็คือ ประจักษ์พยาน นะเขาเห็นคุณเห็นตอนเขาฆ่าคนตายเลยอย่างเงี้ยเห็นแล้วก็จดจำมาถ่ายทอด อันที่สองก็คือ hearsay hearsay คือไม่ได้เห็นนะแต่ว่าไอ้คนที่เห็นมาเล่าให้ฟังปรากฏไอ้คนที่เห็นเนี่ย มันจะตอนมันจะไปเบิกความในศาลมันเสียชีวิตไปละมันก็ต้องใช้ hearsay เนี่ยไปเบิกความในศาลอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับพยานบุคคลก็จะมีประเภทพยานเดี่ยวนะไปเบิกความคนเดียวพยานคู่เห็นเหตุการณ์ด้วยกันทั้งคู่นะฮะเบิกความให้มันสอดคล้องกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมาเรียนเกณฑ์นะครับในเรื่องของ การนำสืบพยานบุคคล นะครับว่าเอ๊ะคุณไปให้เขามาเบิกความในศาลเนี่ยคุณจะมีวิธีในการหาเขาได้ยังไงไม่ใช่คุณไปซ้อมเขาแล้วให้เขาให้ปากคำอย่างนี้ก็ไม่ได้ ใช่ไหมนะคุณจะไปบังคับนะครับให้เขาพูดก็ไม่ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนกันว่าเอ๊ะมันมีเกณฑ์ยังไงกันบ้างนะครับซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวก็จะได้เล่าในทางปฏิบัติให้กับพวกเราฟังด้วยเนาะ ไอ้คาบแรกเนี่ยมันจะน่าเบื่อหน่อยมันเป็น introduction มันยังไม่ได้เข้าเนื้อหาครับ
มันไม่เห็นค่ะมันเป็นจอดำ
อ๋อ โอเคโอเคครับดีมากเลย ขอบคุณมากค่ะ นะโอเคนะครับ นะก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูหรือพยานหลักฐานทาง นิติวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยนะครับทางนิติวิทยาศาสตร์ หรือว่า พยานวัตถุนะฮะหรือพยานผู้เชี่ยวชาญนะฮะอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมาเรียนเกณฑ์นะครับว่าเอ๊ะมันแบ่งประเภทแบบนี้แล้วมันมีวิธีการในการนำสืบพยานหลักฐานยังไงรวมถึงเราก็จะเรียนในเรื่องของการตรวจอัตลักษณ์ของบุคคลด้วยนะฮะก็คือในเรื่องของการตรวจ DNA ว่าเขามีวิธีการในการตรวจยังไงแล้วก็หลักเกณฑ์ในการนำ DNA เข้าสืบในศาลเป็นยังไงใช่ไหม นะพยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะครับก็คือเขาไม่ได้เห็นเหตุการณ์อะไรหรอกเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยเราไม่มีความรู้ใช่ไหมนักกฎหมายเราเนี่ยบางทีเราไม่มีความรู้ในเรื่องศาสตร์ที่มันเป็นทางวิทยาศาสตร์ที่มันตอบตรรกะเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะประมาณนั้นเราก็ต้องไปขอความเห็นเขามาเป็นพยานหลักฐานนะครับในชั้นศาลเช่นสมมุติว่า มันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งอะเนาะ อันนี้ขอแชร์ประสบการณ์เลยนะครับก็คือเขาขับรถไปชนคนตาย นะครับ แล้วปรากฏว่าทุกคนเนี่ยก็ให้การนะครับนะว่า คนขับรถเนี่ยขับรถมาเร็วแล้วก็ มันมาชนคนตายนะที่เดินข้ามถนนอันนี้มันก็ถูกตั้งข้อหาละฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทีนี้นะครับ ในการเสาะแสวงหาพยานหลักฐานเนี่ยนะ มันไม่ใช่เอาเฉพาะคำรับสาภาพของตัวคนขับรถอย่างเดียวใช่ไหมมันก็ต้องดูด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเขาขับรถชนคนตายจริงหรือเปล่า ปรากฏว่าในคดีเนี้ยพอมันมีคนตายเนี่ยตามกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเนี่ยนะครับจะต้องให้ไป ชันสูตรพลิกศพว่า สาเหตุการตายเนี่ยเกิดจากอะไร สาเหตุการตายเกิดจากอะไร นะครับนะทีนี้ปรากฏว่านะครับเขาก็ชันสูตร นะโดยผู้เชี่ยวชาญนะครับนะเป็นพยานประเภทผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมเพราะว่านักกฎหมายเราเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันตายยังไงเพราะอะไรเราไม่ได้เรียนมาด้านเนี้ย เราก็ต้องให้คุณหมอมาช่วยนะครับในการที่จะ เบิกความเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญนะ ปรากฏว่าในคดีนี้คุณหมอก็เบิกว่านะเขาเสียชีวิตเนื่องจาก ถูกรถชนนะครับ มีบาดแผลบริเวณนะหนังศีรษะนะครับ เป็นแผลฉกรรจ์นะครับเป็นแผลฉกรรจ์ นะรวมถึง กระดูกคอเนี่ยหักนะครับทีนี้ หมอเนี่ยเขาก็ชี้เห็นว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นกรณีรถชนปกติเนี่ยนะครับขาเขออะไรเนี่ยมันจะต้องหักหรือว่าตัว เอวอะไรเงี้ยมันต้องหักละนะแต่ปรากฏว่าในคดีเนี้ยขาไม่หักเอวไม่หักแต่ได้รับบาดแผลที่หัว นะครับที่ศีรษะนะครับแล้วตายเพราะว่าศีรษะถูกกระทบกระเทือนรวมถึงลำคอ กระดูกเนี่ยหักด้วยนะครับเขาก็ซับสเปกแล้วว่าเฮ้ยนี่มันตายเพราะอะไรวะ นะตายเพราะ เดินข้ามถนนแล้วรถไม่ทันระวังมาชนนะหรือว่ามันตาย ยังไงหมอก็ให้ความเห็นว่าลักษณะแบบเนี้ยน่าจะเป็น ตัว คนเนี่ยกระโดดเข้ามาใส่รถไม่ใช่รถไปพุ่งชนเหมือนจะฆ่าคนตายโดดให้รถชน นะครับ นะอย่างเงี้ยเป็นต้นก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำพยานหลักฐานทาง นิติวิทยาศาสตร์หรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาสืบนะครับมาสืบประกอบในการใช้พยานหลักฐานนะหลายคดีนะฮะที่คดีเนี่ยมันพลิกเพราะว่า ผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมอย่างคดีคุณบอสอย่างเงี้ยนะ กระทิงแดงเนี่ยใช่ไหมก็ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการขับรถใช่ไหมขับรถคือเด็กต้องเข้าใจว่าไอ้การขับรถบนทางสาธารณะเนี่ยเขาจะกำหนดความเร็วเอาไว้เนาะถ้าคุณขับเกินความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับ นะแล้วมันเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะแอดซูมหรือว่าสันนิษฐานก่อนว่าคุณประมาท นะคุณประมาท นะครับทีนี้ความเร็วตรงเนี้ยมันก็ เป็นเรื่องที่มันจะต้องใช้นะว่า บอสเนี่ยขับรถเร็วเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไหม ทีนี้การที่จะขับรถเร็วเกิน อัตราที่กฎหมายกำหนดเนี่ยถามว่านักกฎหมายเรารู้ไหมมีทางรู้อะผู้พิพากษารู้ได้ไหมไม่ได้หรอกนะแล้วใครรู้ได้อะก็ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการคำนวณความเร็วใช่ไหมพวกนักฟิสิกส์นักอะไรต่างๆนะก็ได้เชิญอาจารย์จากจุฬาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมาคำนวณความเร็วก็ กลายเป็นคำนวณไม่เหมือนกัน ใช่ไหมบางคนก็บอกต่ำกว่านะครับ80บางคนก็บอกว่าสูงกว่าแต่ว่าทั้งนี้เนี่ยมันก็ต้อง เห็นไหมว่าเราก็ใช้พยานผู้เชี่ยวชาญในการนะครับนำสืบให้เห็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในอดีตว่าขับรถเร็วหรือขับรถช้าอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับซึ่งอันเนี้ยเราก็จะเรียนในเรื่องของประเภทของพยานหลักฐาน นะครับนะ อีกอันนึงที่เราจะเรียนกันนะครับก็คือ ในเรื่องของหน้าที่นำสืบหรือภาระการพิสูจน์นะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาก นะครับไอ้ ภาระการพิสูจน์หรือหน้าที่นำสืบจะเป็นบทหนึ่งนะบทเรียนหนึ่งที่เราจะต้องเรียนกันอีกหน่อยเนี่ยนะครับ ซึ่งเราจะเรียนกันนิดหน่อยนะมันเป็นประเด็นที่กำหนดข้อพิพาทในศาลซึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน แล้วก็อีกเกณฑ์หนึ่งที่เราจะเรียนนะภายใน15สัปดาห์เนี่ยก็คือพยานหลักฐานนะฮะรับฟัง การแสวงหาพยานหลักฐานเนี่ยแบบไหนที่สามารถรับฟังได้ภาษากฎหมายเขาใช้คำว่ารับฟังได้ก็คือเอาไปใช้ในศาลได้นะหรือพยานหลักฐานอันไหนที่ คุณไปเสาะแสวงหาในลักษณะที่คุณทำแบบเนี้ยเขาห้ามรับฟังนะไม่ได้นะอย่างเช่นโจ้อะผู้กำกับโจ้อะใช่ไหมเอาถุงไปคลุมหัว นะครับคนเนี่ยเพื่อให้เขาconfusion ก็คือรับสารภาพแบบเนี้ยถามว่ามันถูกต้องไหมนะครับมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะกฎหมายเขาห้ามไป ทารุณกรรมนะครับในการให้การ นะแบบเนี้ย ถึงได้พยานหลักฐานไปเนี่ย นะถ้าผู้ความฝั่งตรงข้ามหรือว่าทนายความเนี่ยเข้ามา discuss ตรงเนี้ยมันก็รับฟังไม่ได้นะครับนะก็ต้องตัดออกไป นะครับนะแล้วก็การนำสืบพยานหลักฐานต่างๆนะอันนี้จะเป็น point ที่เราจะมาเรียนกัน ภายใน15สัปดาห์ นะครับ15สัปดาห์ เนาะ นะครับ นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับนะ เนี่ยก็ overview ให้พวกเราทั้งหมดละซึ่งวันนี้คนเรียน ไม่เยอะนะครับคนเรียนไม่เยอะนะเพราะว่าอาจจะติดภารกิจในการที่จะต้อง ทำกระทงกันอะไรกันนะครับอ่ะ ก็อย่างที่เราคุยกันไว้ก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมง40นาที เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะมาเข้าบทเรียนกันอย่างจริงจังแล้วก็พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับอันนี้ก็ overview ให้เราได้เห็นว่าภายใน15สัปดาห์เนี่ยเราจะเจอกับอะไรบ้างนะเราจะเจอความหมายเราจะเรียนในถึงเกณฑ์ในการแสวงหาพยานหลักฐานนะครับที่มันถูกต้องวิธีการนำพยานหลักฐานเข้าสืบที่มันถูกต้องเป็นยังไงนะครับอ่ะ โอเคมีคำถามไหม มีคำถามไหม
ไม่มีค่ะ
โอเคนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเรา เลิกกันก่อนเนาะ นะครับเป็นแค่ introduction แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะเข้าบทเรียนกันอย่างจริงจังนะครับเราก็อาจจะเรียนในช่วงของสัก 8:30 ถึง 8:45 เนาะ ในช่วงระหว่างเนี้ยได้เลยนะครับครับขอบคุณมากและสวัสดีครับนมัสการและสวัสดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์เจริญพร
ครับอาจารย์ครับ ครับ
<clears throat>